เข้ามา นี่ รางวัลเพิ่นนี่ครับ
รางวัลชนะเลิศพี่น้องครับ
นี่บ่แม่นได้มา ง่ายๆเด้อครับเนี่ย
ขันมกงามนี่ครับ
ถามเลย
อันนี้คือความสวยงามของเพิ่นนะครับความสูง170แล้วครับเนาะ
ครับผม
น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สูง170เนาะสูง170นี่เขาวัดจากใดครับ จากขาหน้า
เยี่ยม ว่ากล้วยเป็นราคาอะไร
โอ้นี่ นี่ครับ ทองสุกตัวเป็นๆครับมื้อนี้ ฝนปล่อยๆพี่น้อง โอ้นี่ครับเบิ่งการยืนโอ้ลำตัวครับ
ใจมากเปิดหัวก่อนลูกพี่ เปิดหัวก่อน
นี่ครับ สูง170ตัวนี้แม่นบ่ครับ สูง170ครับ นี่ยังมีโอกาสสิใหญ่ขึ้นอีกครับ
พี่เจ้าว่ามุมนี้มันจะเห็นแซม
ครับตามยุพานั่นแหละ พอดีพอดีเอา
ใช่เลย อ้าวเยี่ยมครับเลยใช่เลย
ได้แล้วสิ
3,000
เจ้าจะไปตัดเอาด้วย 5 4 3 2 1สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปครับวันนี้ร้อย
เอาเลยเอาเลย ครับสวัสดีครับผม
Channel มากครับ
เป็น9 Channel
เป็น9 Channel กับร้อย Channel พี่น้องวันนี้พามาเบิ่งควายใหญ่
ครับ
ควายงาม
ครับ
ควายโล่พระราชทานรางวัลชนะเลิศ
นี่
นะครับพี่น้องครับนี่นะครับ
เจ้าทองสุก
เพิ่น
เจ้าทองสุก
เจ้าทองสุก
ครับ
นะครับ ควายตัวนี้ความสูงประมาณ
170ครับ
170
เดี๋ยวถามรายละเอียด
รายละเอียดไปไหนมา
นี่น้องนี่กับเจ้าของด้วยกัน
น้องนี่พูดเองก็ได้ครับ
ถามเลย
อันนี้คือความสวยงามของเพิ่นนะครับความสูง170แล้วครับเนาะ
ครับผม
น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้อายุ
3 ปีครับ
อายุ
3 ปีอายุ3ปีขันเป็นคนกาสิประมาณ
เนี่ย
21 ปีนั่นก็คือกำลังเกณฑ์ทหารกำลังหาวกำลังถึงฝังใจได้อีกยังไงไปอีกได้อยู่
นี่ครับจาก170ใหญ่ได้อีก
ขนาดว่าใหญ่เลยได้พี่น้อง ขออนุญาตสอบถามราคาในราคา
มา6,500,000ครับผม
6 ล้าน 5โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น
6 ล้าน
สุดยอดเลยเกิดมาเทื่อแรกครับเมื่อเธอเคยเห็นพี่น้องเข้ามาหลายๆอีพออีแม่มาจากคุณนะกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดขอนแก่น
ผมมาไกลกว่าเพื่อนผมมาจากสุราษฎร์
นั่นคุณพี่มาจากสุราษฎร์ดูเลยมาแต่ไกลเลย
โอ้มาจากสุราษฎร์ นี่ครับมาจากสุราษฎร์
มาจากสุราษฎร์ธานีก็มี
ตามมาเบิ้งครับนี่
เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบ
ตามไอ้โชคกระบี่มา
โอ้เบิ้งครับความสูงเทียบกับผมเบิ้งครับนี่ครับ
ปาด ปาดจานตีเอ้ย
นี่สูงกว่าผมเลยครับเนี่ย
โอ้ อันนี้คือเพิ่นเป็น
โอ้ลำตัวยาว
อันนี้คือเพิ่นเป็นฟาร์มเนาะ
นี่ครับ
เป็นฟาร์มของวิไลฟาร์มแต่ว่าจานร้อยคันมีเงิน6
เป็น
ล้าน 5ตั้งคณะหมอลำหมดแล้ว
<laughs> นี่เพิ่นเป็นช่างฟาร์มเทิงศูนย์
แต่ว่า
รีดน้ำเชื่อ
จะเขาใกล้เด้อ
กับแป้ง
เตะเด้อเตะเด้อนี่
บ่เตะ
แม่นบ่
เพิ่นหู
อ๋อจานตีจะไปเทียบไหมนั่น
นี่ครับไอ้ พระราชทาน นี่สู้เข้ามา
สู้กันไปได้ไปอ่ะ
นี่สู้เข้ามา นี่ รางวัลเพิ่นนี่ครับ
รางวัลชนะเลิศพี่น้องครับ
นี่บ่แม่นได้มา ง่ายๆเด้อครับเนี่ย
ขันบ่งามอีหลี
แม่น
ขันบ่ใหญ่อีหลีขันบ่
แม่น
อันนี้อีหลีประกวดบ่ผ่านนะครับสำใดสำหนึ่งแต่ว่าตัวนี้คือผ่านครับน้องอายุ3
ครับแม่นครับ
ขวบขันเป็นคนกับ21 ปีบริบูรณ์กำลังเกณฑ์ทหาร
โอ้เฉพาะขานี่ก็ซ้ำผมเลยครับนี่
แม่นบ่
นี่
ป๊าดเถอะ
ใหญ่ดีครับ
ป๊าดเล็บไหมเทิงเล็บเทิงขาไหม ว่าเป็นบาดผ้าเนาะใหญ่แห้งเนาะ แน่นอนครับหางกระโตกฮอดพุ่นอ่ะ โอ้งามงามงาม
ถามว่าเบื้องข้างท้ายเลยนี่
อันนี้เพิ่นรีดน้ำเชื่อได้หรือเปล่าครับเนี่ย
อีกก็ไม่ครับตัวนี้อยู่ช่วงไม่ครับ
จะมาครับ
อ๋ออีกจักหน่อยเนาะ
รอให้ปรับ ร่างกาย
คือตอนนี้แม่รีดก็รีดได้อยู่แต่ว่าถ่าซะก่อน อีกประมาณเดือน2 เดือน
แม่น
จึงสิรีดน้ำเชื่อได้ผู้ใดอยากได้น้ำเชื่อติดต่อมาทางเบอร์โทรไหนล่ะ
นี่ครับ เบื้องท้ายครับ
มีเบอร์โทรป่ะ
มีครับ
เบอร์โทรของวิไลฟาร์มเฮา 083 151
3
3825นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นให้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวสิขึ้นให้ในคลิป
ครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจออีกทีนึง
นะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้อีกเทื่อนึงนะครับโอ้ยเงาหางไหม
เบิ้งท้าย ครับนี่
ว่ามันสร้างเนาะ
หัวยาง
โอ้ตัว
หาเบิ้ง
เบิ่งสัดส่วน
งามครับ
ผู้ใดสนใจนำเสื้อเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไปอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาฟาร์มหมดเลยครับบ่ต้องโทรมาหาทีมงานนะครับเด้อโทรไปฟาร์มหมดเลยครับพี่น้องผู้ลางคนโทรมาหาเลย อันมองขายน้ำเชื่องัวบ่เนี่ยบ่แม่นครับอันนี้คือทีมงาน YouTube นะครับผมแต่ว่าพี่น้องต้องโทรมาเบอร์ฟาร์มหมดเลยเดี๋ยวสิขึ้นป้ายใหญ่ๆให้ดอกเบอร์นะครับ
ครับ
โอ้โหแม่นหยังละบาทนี่แม่นหยังล่ะเอาถ้วยมาแม่ สิออกน้องแล้วเนี่ย
ไป
เอา
ปล่อยเพิ่น
ถ้าพ่อมันหุ่นบ่เป็นหยังเอา
รอเอาพวกส่วนเอาหนึ่งสองสามไป หางดี นอนนิ่งอยู่ดีสบายบ่เป็นบังไฟ ดีเขาไม่มี
<laughs> <laughs>
เสื้อตัวเท่าไรบ่ดิ
ชุดละ7,000ครับ
ชุดละ7,000
ฮะ
ชุดน้ำเชื่อชุดละ7,000
น้ำเชื่อน่ะ
ชุดหนึ่งจักหลอดครับ
12 หลอดครับ
ชุดหนึ่ง12หลอด
ชุดหนึ่ง12 หลอด
7,000
7,000 บาทโอ้ยหาใช้ได้ครับพี่น้องหาใช้ได้เนี่ย
แม่นครับ เทียบ
ราคานี่หาบ่ได้แล้ว โอ้ย
นี่
แต่ราคา6 ล้าน 5นะครับ6 ล้าน 5เนี่ยก็โอ้สุดยอดแต่ว่าน้ำยาน้ำเชื่อเพิ่น
น้ำเชื่อน้ำเชื่อ
น้ำเชื่อเพิ่นมาขาย7,000นี่ย่ามไหนจะได้ทุนขึ้น เอาพี่น้องว่าย่ามไหนจะได้ทุนขึ้นครับ แต่ว่าก็คือคนมัก
ฝากพี่น้องซอยสนับสนุน
นะครับ
น้ำเชื้อ
ครับ
เจ้าทองสุข
เอาจังสี่ผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่เขาขึ้นไว้นั่นแล่นอยู่หน้านะครับพี่น้อง โอ้ครับหลายครับ
กา รันตีด้วยตัวเพิ่นเองครับนี่รางวัลก็ขึ้นอยู่แอวเพิ่นแล้ว
ความสูงนี่สูงกว่าคน
สูงกว่า
170ขึ้น
สิสูงกว่าไปอีกนี่สิสูงกว่านี้อีก
ครับ ยังสีสูงขึ้นไปได้อีกอยู่
แม่น
แล้วก็ยังสีใหญ่ไปได้อีกอยู่พี่น้องนะครับ
เกิดมาเขาได้เคยเห็นด้วยกัน
ครั้งแรกในชีวิต
แม่น
จานลอยกับหัวจะเคยเห็นพี่น้องครับนี่ใหญ่สุด
เคยเห็นใหญ่ปานนี้จักเที่ย
โอ้ยสวรรค์ตั้งแต่ขาเดียวนี่ก็ใหญ่กว่าควายบ้านข่อยเรา ควายบ้านข่อยสี่ขานี่ยังบ่ซ้ำขาเดียวเลย สมน้ำสมเนื้อสมราคาเพิ่นสมเพิ่นเพียง
นั่งลงนี่
โอ้โธ่
เนี่ยกล้องนั่งท้ายข้างล่างให้เบิ่งครับ
เบิ่งกันแบบสดๆเลยพี่น้องเนี่ยธรรมชาติธรรมชาติเลยครับบ่ได้ปรุงแต่งหยังเลยพี่น้องครับ
นั่งเบ้ากันแล้วสิบัดนี้
นั่งตัวปวดขา มีแต่คนเป็นโรคเก่าเนาะตากล้องกับโรคเก่า
ฮะ
โอเคเนาะ
ผมมาพาควน
ผมมาพาควรพี่น้องครับ
เลื่อนยัง ไล่สดอีก
เอาสิมืออื่นมีหยัง
มืออื่นเพิ่นสิมี อย่างนี้ไอ้แห่กอง
แม่ครับแห่กองยาว
แห่กองยาว
เอาสิเอาง่ายๆคือมืออื่นมันสิจัดงาน ต้อนรับน้อง
สู้ขวัญ
ครับผม
สู่ขวัญน้อง
สู้ขวัญไอ้
น้องท้องสุก
ทองสุข
เพิ่นสิสู่ขวัญน้องท้องสุกเพิ่นสิจัดงานให้มีหอดหมอลำ
โอ้ยิ่งใหญ่มีหอดหมอลำ
นะครับแล้วก็มีทีมงานยูทูบเบอร์ช่องต่างๆนานามืออื่นสิมาได้มาติดตามเบิ่งทีมงานเฮาสิมาคือกันบ่มืออื่นต้องมาเนาะ
มาครับ มานี่
นะครับเดี๋ยวมืออื่นสิมาไล่สดสู่เบิ่งนะครับพี่น้อง
ไล่สดช่อง
เดี๋ยวไล่สดช่องร้อย
ร้อย
Channel นะครับเดี๋ยวมืออื่นสิมาไล่สดช่องร้อย Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้อง
เราผ้าข่อยมาทางนี้ข่อยเหยียบกล้วยบนตาย
บ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้องท้องสุกนะครับพี่น้องอายุ3 ขวบนะครับราคา6 ล้าน 5ย้ำครับพี่น้อง6 ล้าน 5พี่น้องน้ำเชื่อเพิ่นขายกันแบบมี12 หลอดเพิ่นว่าโหลนึงอะเนาะ โหลนึงนะครับ 7,000 บาทสำหรับผู้ใดอยากได้น้ำเชื่อนะครับของน้องทองสุก
ทองสุข
นะครับพี่น้องครับเอ้าโอเคคลิปนี้ก็คือเสียเอาไว้สำหรับเนาะอาจารย์เฮาเนาะ
ครับเดี๋ยวให้เพิ่นไปพักผ่อนครับ
นะครับ เพิ่นพักผ่อนบัดนี้นะครับเนี่ยการันตีครับรางวัลชนะเลิศน้องทองสุกพามาเบิ่งพี่น้องครับขอบคุณหลายๆมื้อนี้ครับ
รางวัลพระราชทานสวัสดีครับผม
สุดยอดสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับน้องทองสุกครับขอบคุณหลายนะครับเด้อ นะครับไปพักผ่อนครับบัดนี้
จานร้อยมายืนเทียบไปด้วย
สำหรับขอพันครับผมไปยืนดูหน้าไปลง ต้องยันผีกับบ้าบาด
นี่
ว่า
เข้าไปใกล้กว่านั้น
ไม่ข่อยบ่กล้าเขาใกล้เด้เจ้ามาหาชั่วข่อยเด้อ บ่กล้าเขาใกล้ปานใดเด้ มันตัวใหญ่อะนะ
เฮ้ยบ่ยังดอก บ่เตะดอก